สวัสดีครับคมสันอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้พาเพื่อนช่างและผู้ที่สนใจในด้านอิเล็กทรอนิกส์ มาดูนะครับการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ ระบบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ รุ่น DA นะครับ 3,000 วัตต์ เป็นระบบ Pure Sine Wave นะครับ ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็แสดงผลนะครับ เป็น DC in แล้วก็ AC out นะครับ เดี๋ยวมาลองตรวจเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับ วัด ฝั่ง Input ดูก่อนนะครับ ว่ามีการช็อตหรือไม่ ก็ตั้งมิเตอร์นะครับคูณ1ครับ ก็วัด ฝั่งไฟเข้านะครับ ต้องขึ้น1ครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นทั้ง2ครั้งลักษณะนี้นะครับ แสดงว่า Input นะครับ มีการช็อตนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ขึ้นทั้ง2ครั้งนะครับ มาดูฝั่งนะครับ ฝั่งไฟออกนะครับ ก็คือฝั่ง Output นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดดูนะครับ ฝั่งนี้ต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ เข็มมิเตอร์ต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1ตอนนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า ฝั่งนะครับ ฝั่งไฟออกนะครับ ฝั่ง output ไม่มีการช็อตนะครับ ฝั่งที่มีปัญหาก็คือฝั่งไฟเข้านะครับ ก็คือฝั่ง input เดี๋ยวถอด ตัวกล่องนะครับ แล้วก็ดูวงจรข้างในนะครับว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันช็อตไหมอย่างนี้ครับ ตัวนี้ผมจะเช็คฝั่ง Input นะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจากการเช็คเบื้องต้นแล้ว ฝั่งนะครับ ฝั่ง Input นะครับ ก็คือฝั่งไฟเข้า มีการช็อตอยู่นะครับ ลักษณะนี้ก็ไม่ต้องทดสอบนะครับ ก็มิเตอร์เข็มวัดแล้วก็รู้ว่า มีการช็อตอยู่นะครับ ก็แก้ไขนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียนะครับ แล้วก็ วัดอีกทีหนึ่งนะครับ จนกว่าจะไม่มีการช็อตนะครับ ถึงจะ ป้อนไฟนะครับ ทดสอบ ข้างในเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวบอร์ดนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นไฟเข้านะครับ เป็น DC นะครับ 24 โวลต์ ก็เป็น ภาคนะครับ converter นะครับ ก็ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ DC นะครับ to DC มี power MOSFET นะครับ ฝั่งละ 4 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ 4 ตัว แล้วก็ IGBT นะครับ 4 ตัว ก็เป็นฝั่ง DC นะครับ to AC นะครับ ก็คือ invert นะครับ ก็คือ inverter นะครับ แปลงจาก DC นะครับ เป็น AC นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะบอร์ดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ เช็ค power MOSFET นะครับ ครับผมก็ได้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับด้านในก็ เป็นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ power MOSFET นะครับเป็น อีกด้านหนึ่งก็ power MOSFET นะครับ ด้านละ4ตัว เห็น4ตัวก็เป็น IGBT นะครับ เป็นฝั่ง output นะครับฝั่งไฟออก เมื่อกี้เนี่ยผมลืมดูนะครับมีการตัดสายมานะครับ นี่ครับสายขาดนะครับมีการตัด เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับว่า ฝั่ง output นะครับมีการช็อตไหม เมื่อกี้นี่คือ ผมวัดดูผมไม่ได้ดูนะครับว่ามีการตัดสายไหมนะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์เข็มนะครับวัดดู เข็มมิเตอร์ต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้มีการตัดสายมาผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัดมาทำไมนะครับ เดี๋ยววัดดูทีนึงครับ ไม่มีการช็อตนะครับ ฝั่งไฟออก เดี๋ยวมาวัด power MOSFET นะครับฝั่ง input นะครับ ก็วัดเด่นกับซ้อนนะครับสลับกัน ในวงจรนะครับ ตอนนี้มันต่อลักษณะขนานกันอยู่นะครับของ power MOSFET ถ้ามี ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ช็อตอยู่ เราวัดมันก็เหมือนช็อตกันทั้งหมดนะครับ เหมือน MOSFET ช็อตทุกตัวอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ต้องถอดออกมานะครับถอดออกมาแล้วก็วัดทีละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็วัดให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมก็ได้ถอด MOSFET ออก ครบแล้วนะครับ8ตัวเดี๋ยวมาลองวัดดูครับ ว่า MOSFET ช็อตไปกี่ตัว สาเหตุนะครับหลักๆนะครับที่ power MOSFET ภาคนะครับ DC นะครับ to DC หรือว่า ภาค converter นะครับมีการช็อต เกิดจากนะครับเวลาใช้งานนะครับ ในขณะที่ มีโหลดนะครับโหลด AC ต่อใช้งานอยู่นะครับ แล้วมีการนะครับ ปิดนะครับปิดอินเวอร์เตอร์นะครับโดยการเอาเบรกเกอร์ลงนะครับโดยที่ ไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับฝั่ง AC ออกนะครับ ก็จะทำให้ เกิดการกระชากของไฟนะครับทำให้ power MOSFET นะครับเกิดการช็อตแล้วก็ เสียหายนะครับเดี๋ยวมาลองวัดดูนะครับ ก็วัด drain กับซอสนะครับสลับกัน ขากลางนะครับเป็นขา drain นะครับ ขาฝั่งนะครับฝั่งขวามือนะครับ ที่มิเตอร์ สีดำนะครับจับอยู่นะครับ ก็เป็นขาซอสนะครับ ขาหนึ่งนะครับเป็นขา gate นะครับขา gate นะครับ drain source นะครับ ก็วัดลักษณะนี้นะครับ ก็ตั้งมิเตอร์นะครับคูณหนึ่งนะครับ ก็สลับ สีดำนะครับมาจับตรงกลางบ้างนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ดีนะครับขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ วัดสลับนะครับ drain source นะครับขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ดีนะครับ ก็สลับสายมิเตอร์ครับ ก็ดีนะครับ3ตัว ก็สลับเลยนะครับเอาดำจับก่อนก็ได้ครับดำจับก่อนก็คือไม่ขึ้นนะครับ ถ้าแดงจับตรงกลางนะครับก็คือขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าปกตินะครับเพราะว่าขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เหมือนกันครับก็สลับ ไม่มีการช็อตเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสลับ ก็ไม่ช็อตนะครับเหลืออีก2ตัวครับ ก็สลับสายมิเตอร์ ไม่ช็อตเลยนะครับอีกตัวนะครับตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ตัวสุดท้าย สีดำนะครับ จับตรงกลางนะครับตรง drain นะครับ มีการช็อตนะครับ พอสลับนะครับ ก็ขึ้นนะครับทั้งสองข้างนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับแสดงว่า power MOSFET นะครับตัวนี้นะครับมีการช็อตนะครับหนึ่งตัวนะครับ ครับหลังจากรู้MOSFET นะครับหลังจากรู้ MOSFET ตัวเสียแล้วนะครับ ว่า MOSFET ช็อตไปหนึ่งตัวนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน power MOSFET นะครับ มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น R ได้นะครับ เป็น R ค่าต่ำนะครับ ในนี้ก็เขียนว่า 30 โอห์มนะครับ เป็น SMD นะครับ ได้ขาเกตนะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้ตรวจเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน power MOSFET นะครับ นี่ครับ 30 โอห์มนะครับ 4 ตัว แล้วก็ให้เช็คที่ ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ไดเกตนะครับ มี 2 แบบนะครับ NPN แล้วก็ PNP นะครับ เช็คให้หมดนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ให้ไล่เช็ค R นะครับ R ค่าต่ำนะครับ 30 โอห์ม ทุกตัวเลยนะครับ ถ้ายืดค่าก็เปลี่ยนนะครับR ตัวใหญ่นะครับที่ผมเปลี่ยนก็คือ ผมทำ R นะครับ มันหลุดไปตอนดูตะกั่วออกนะครับ ผมก็เลย ใช้ R ตัวใหญ่นะครับ ใส่ไปแทนนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ว่ามี R ยืดค่าไหมนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน power MOSFET กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ที่มิเตอร์นะครับ เป็นหลักนะครับ ตัวแรกนะครับ 30 โอห์มนะครับ ตัวกลางนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับที่ power MOSFET นะครับช็อตนะครับ R นะครับ วัดไม่ขึ้นนะครับ มีการขาดนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน R ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในค่านะครับ 30 ก่อนนี้ก็30นะครับ เดี๋ยวมาลองวัด ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ไดดูนะครับ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์แบบ PNP นะครับ ก็คือ สายมิเตอร์นะครับ สีแดงนะครับ จับที่ B นะครับ แล้วก็จับที่ขา C แล้วก็ขา E นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ พอสลับนะครับ เอาสีดำบ้างนะครับ มาจับที่ขา B นะครับ จะไม่ขึ้นนะครับที่ขึ้นนี่เพราะว่า2ตัวนี้ครับต่อพ่วงกันนะครับ ก็คือวัดคร่าวๆนะครับในวงจร อันนี้เป็นแบบ P นะครับ ขึ้นทั้ง2ครั้งนะครับ ตัวบนนะครับเป็นแบบ NPN นะครับ ก็สีดำจับขา B นะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับขา C ขา E นะครับ ลักษณะนี้ครับการวัดก็สลับ สีแดงนะครับจับ B บ้างนะครับวัด C นะครับต้องไม่ขึ้นนะครับ ส่วนขา E นะครับอาจจะขึ้นนะครับเพราะว่าต่อ พ่วงกับ ทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับแบบ P นะครับ ก็สีดำนะครับต้องไม่ขึ้นนะครับวัดเทียบขา C อาจจะขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าต่อวัดในวงจรนะครับ ก็ ตัวบนนะครับแบบ NPN นะครับ ขา B นะครับเทียบ ขา C และ E นะครับ ก็ขึ้น1ครั้งนะครับ ระหว่าง C กับ E นะครับก็สลับลองเอาแดงจับดูนะครับ ก็วัดเหมือนเดิมนะครับ CE ก็แบบนี้นะครับแสดงว่า ทรานซิสเตอร์ได้นะครับปกตินะครับ อันนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับไม่ได้ถอดออกมาวัดนะครับวัดในวงจรดูว่า มีการช็อตหรือว่าทรานซิสเตอร์มีการขาดไหมนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่ง power MOSFET อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับก็วัด เหมือนกันนะครับ ก็วัด R ก่อนนะครับ R ได้เกตก่อน อาจจะวัดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ R ตัวนี้ผม ใส่ตัวใหม่ไปนะครับเพราะว่า ตอนบัดกรีนะครับผมทำหายไปนะครับ เดี๋ยวมาวัด R ดูก่อนนะครับ R ที่ขาเกตนะครับที่ต่อมาขาเกตนะครับ30 โอห์มนะครับ ตัวไหนที่ยืดค่าหรือว่าขาดแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าวัดไม่ขึ้นนะครับ อ๋อวัดขึ้นแล้วนะครับ อยู่ที่ 30 นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่ามีการช็อตไหมนะครับ ฝั่งนี้ผมได้ตรวจเช็คแล้วนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีการช็อตนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน R นะครับ R ที่มีการขาดนะครับ แล้วก็ใส่ power MOSFET ไปนะครับ แล้วก็ ป้อนไฟทดสอบครับ เปลี่ยน R ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ขาดนะครับ ก็ไล่ออกเลยนะครับ ใช้ตะกั่วผมไม่มี R นะครับ เป็น SMD ผมใช้ 30 โอห์มนะครับ 1/4 วัตต์ ใส่ไปแทนนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ power MOSFET นะครับ การซ่อมนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ครบก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ทดสอบนะครับ ต้องเช็คแล้วก็เอาตัวเสียออกให้หมดก่อนนะครับ การเช็คก็เช็คให้ครบนะครับ พวก R ค่าต่ำนะครับ R ค่าต่ำแล้วก็พวกทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ครบ บางทีนะครับ มีการช็อตของทรานซิสเตอร์ไดนะครับทำให้ ไม่มีการทำงานนะครับของ วงจรนะครับ แล้วก็ R พวกนี้นะครับ R ที่มาขา gate นะครับ ขาดนะครับ ต้องเช็คให้ครบ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยน power MOSFET นะครับ ไป1ตัวนะครับ ตัวนี้เสีย1ตัวนะครับ นี่ครับ 110N นะครับ 8F5 นะครับ ก็120 แอมป์นะครับ เป็น power MOSFET 120 แอมป์ เดี๋ยวมาลองวัดดูนะครับ ฝั่ง ไฟเข้านะครับ ก็คือฝั่ง input นะครับ ว่ายังมีการช็อตอยู่ไหม ถ้ายังไม่มีการช็อตนะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ป้อนไฟนะครับ แล้วก็ทดสอบเลยนะครับ ก็เช็คตรงนี้ครับ ไฟเข้านะครับ แบตเตอรี่เข้านะครับ ก็วัดสลับบวกลบนะครับ ขึ้น1ครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งต้องมีขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ครับ ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้น1ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ต้องมีขึ้นนะครับ ตอนแรกนะครับ มันขึ้นทั้ง2ครั้งนะครับ แสดงว่า ฝั่ง Input นะครับ มีการช็อตอยู่นะครับ ส่วน Output นะครับ ฝั่งไฟออกนะครับ ฝั่ง Output ก็ ไม่มีการช็อตนะครับ วัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองนะครับ ป้อนไฟแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ผมใช้สวิตชิ่งนะครับ 24 โวลต์นะครับ เนื่องจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ก็ต่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับว่าการทำงาน อินเวอร์เตอร์จะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ หลังจากเปลี่ยนตัวเสียไปแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ครับ ตอนนี้นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นปกติครับ ด้านบนนะครับเป็นโชว์แบตเตอรี่นะครับ ด้านล่างนะครับเป็น โชว์ฝั่งไฟออกนะครับ ฝั่ง output นะครับ เป็นไฟ AC นะครับ 220 นะครับ ลองปิดนะครับ ก็เปิดใหม่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการซ่อมนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ กำลังเริ่มต้นนะครับ การตรวจเช็คนะครับ ก็ต้องตรวจเช็ค ให้ละเอียดก่อนนะครับ เช็ค ภาคต่างๆให้ละเอียดนะครับ โดย ต้องรู้นะครับหลักการเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า เราจะเปลี่ยนตัวเสียอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีสาเหตุนะครับ ของการเสียนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ พอเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ เปลี่ยนตัวเสียได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การซ่อม อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ